มาทำยันาปลูกบุกอะโดยอู่เร่ออยู่ไว้อู่ห้านิโดดด้วยดูด้วยให้านมเอเอานมอะมีแ่ลูกค้าค่ะวานมาช้าเรอไปมเชาวอกเนีจะไปใช้ชจีไปปลูกพักเชียวโดยเมื่อปลูกอะไรนก่อนอ่ะ เม anyway no ื่อ hmm. ผ ok mm, ูกพักอีเล okay, yeah, ิศกันเด้อผูกพักเลิศก่อนเลิศไม่เลิศแต่ไม่ขึ้นนี่แหละเลิศเลยไม่ได้เราถอดชาที่เมื่อผูกพักเนีเห็นเน่เน่เนี่ยเผาห้านให้สาวเด้อโอเคบ่ลูกเออที่แหละด่ามาใช่ดุกอนะเนี่มาตะดินใส่นี่โบราณ If you pha a dinner, say hang up an ape, a bilt ona ngon, eh? As a bady padunk baw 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 Mẹ, baw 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 nghe. baw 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 ตีเอสวั <laughs> สดีป้าดุด๊กเนี่ยเอาคนภนอกเนี่ยนี่กับบดิบบนดินน้ำยูดิมาี้ก็นด้ <laughs> น,ดน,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 นี่น้ำเอื้อยมัอยู่ห่านไปนกเปีวมนีกะออาตัวด้านบ่ดุบบอกอตัดี โอ้ตอดี้ได้ดูกดารอว่ารอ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 เบือบาบีมีมือมือมือตาบีมีงฮัลโหลฮัลลาลาลาอาปาอาปาฟูอาปานองเพลงบ่อาปาฟูน้องเพลงบ่อยากอะไรกินกั็คืนนี่มึงคืนได้บ่หนุว่าลรอว่าผือว่าล่ะ

เกี speaker, roommate, ่ยวนำเดิเดินหนุกด้อเอามาบดคักแน่แท้มือบมาด้านหงจักค่ะกินไปเต็มดุดดุ่นเลย่ะเอเบลใช่เอเบลใช่เอเบลเบลขึ้นไปเบลไปเบลขี่เบลไปไปกัมมูบ่เบลไปขี้เบลเบลไปขี้เบลขี้อ๋อเบลขี้ขี้ใส่นะเบลขี้ไปขี้ใช่เบลเป็นไหมไม่เป็นอ๋อจะไปไปดิดมวนบ่ลูก เป็นเด่นมูลายวะลูกปาดสีครั้งแดกเพิ่นเล่นกันล้มละปากินหยำอมันนะม้วนบ่ไปดินะม้วนบ่แม่ถามก็ตอบแม่นึกว่าหน่ะตัวน้อยจะ็กดไปดินน้ำมูแล้วมูเอื้อยบัดใหญ่แล้ววะดินแล้วค่อยเบิ่งแต่น้องไงที่เป๋วเป็นมูเลนต่ำบ่อมูเลน

เพิ่งโดนซับเห็นอย่างยากก็โนนอยากกันนี่ไอพ่อซื่อมากไอพ่อซื่อมากอยู่ไอพ่อซื้อบอกพ่อให้ใช้พ่อน่ะพ่อไปแล้วพ่อไปใส่พ่อเบกพ่อเห็นเบี้ยอ๋อพ่อไปเห็นเบี้ยแย่หยาบสามปีว่ายังบททองบนได ได้ซีปีเห็นได้ชี้แจ้งทับขอยไปโรงเรียนนะบัดนี่อยากไปโรงเรียนบ่ครูจนทาม่าเต๋ลคือบอกอน้องนี่นี่มาเยี่ยมนล้บ่ครูเห็นเนาะถ้าโตเจ้าไปครับเรื่องนี่นี่มานำผลดีแล้วครูถามว่าใครชี้รถหน้าเรื่องนี้มันก็มก็สิ่งยากอยู่ไม่นี้เขาบอกว่านี่นี่เราคือบอกอน้องนี่นี่มาเยี่ยมนล้วอันใหญ่กันซีปีกันน้องเบ่าท่องถ่องกัน ดูแลตัวเองได้น่อยนึงกันคอยเอาไปไปน้องเรียนไอ้เปียวฮะเนะคอยเปียวเบื่องน้ำเน่เบิ่งกันอยู่กันกินนองน้ำเนื <c oughs> <c oughs> ้อจีไปก็ฝากไปน้องเปียวแบบเอาไปน้ำขับรถสอดน,น้ำเมฆน้องเปียวเนาะสาวสุ้แล้วดุปะเมฆกันยากนองวะพ่อไปเห็นวียกไกลดิไปเอะ ยืนตัวเช้าก็แต่งตัวเรียบร yeah, really ้อยก็ให้ซาซูเอ้ยมาเอาเนนเอ้ในเด้อแหละไอ้แก่เพื่อเพื่อใจนะเพื่อใจเนเน่เมื่อกี้เอ้เอ้ยแก่เอ็งเพื่อนมาเอาตัวนี้ลูกมาเอาตัวแก่นี่ลูกละกินน้ำกันกินน้ำกันกินน้ำกันอ่าเรากินมูนี้จะกินไรบ่ แลสิกินไล่บอมันจะเอาชมชมุๆนะเจียวกินบงก้อนเปิด่อจะกินเจินนะิงก้อนด้วยนะอินกินกินอ่าเฮียพอได้ว่าเอาเฮียเฮียเฮียบอทีมจำนด้ดบบิ๋นเนาะมีตบะมิตพันเล่นนี่นะหาพันหามิดหาพันกีหาพันหาพันเล่นนี หกมิดบ่ตัวนี้ให้ว่าเจ้ากินมิดหนึ่งเนาะตกกมิดหนึ่งเนาะหกมิดตัวนี้หกพันหาพันจะบอกอแม่แ <c oughs> ม่บอกได้เธอได้ว่าเจ้ากินโบไรอย่างนี้นะยังอ่ะมาอืม เห็นะนาฮอา่เห็นหนนาเ่อยมันชมอยู่แต่นั่นเด็กข้าอมไปเรื่อยเมันสีออกหวานเนาะข้าเป็นมกข้าเป็นหยาบมกเป็นยังมกเมกยินเดือนมันชีเปียกเสื่อผ้าลูก เปียกเสือเจ้าไรเจ้าอั้งเพชรดิดกินก็คือกินนะลูกยิน,น้ำบ่บ่วงโฉดบ่อะเปล่ป้ากี้เห็นเจ้าเห็นเห็นเงาะป่าเมื่อวานนี่ยนะให้เห็นเงาะป่าเมื่อปาปวานนะนี่ยนะเอาทานว่าทานหนาอีวานนะนี่ยนะเลี้ยงให้กระเต้นบ่น <laughs> นี่เห็นกินนี่กันเถอจำาไ้วะจำได้ต่เอ้หน้าวะเหน่งงงเห่งกับเสือกับโจเสือหน้าขห้โโหน้าขอ้หน้านี่ยจำาอะไรเลยมูชวนบดินบานบะมันอยู่ห่นหามันไปน้อหลางอยู่หุ่อง้าอันอันกันเดีย่ายุลายกว่ะอือ วัาเดียนเดียนอยู่พี่เฉเดียนอยู่บ้านทอกินบ่อยังพัซซี่บ่ป่ะฮะปฮะอืมไปบ่นี่ไปลยยาเดี๋ยวมูงเตบานขีทับหัวเอาเฮ้ยเะ้ยเปียเยเสือเส้อเฮยเฮ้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 ยเ้ยเฮ้เอายเยเฮ้ยเฮ้เ้ยอฮ้ยเ้้ยเฮเ้ย้ย้้ม

พ่อจะซื่อไองพอ่อชื่อเปาพ่อชื่อเปาพัวซื่อเฮิม,พอ,มพอเฮิมพ่อเฮิมพอไม่ใช่พ่อเฮิมไปเห็นเบี้ยม <c oughs> ันเปียกเนี่ยนี่เอ๊ะปะหยิบมาแล้วหย่ายินนี่ยายจปกปกะแทะได้บ่ Uhm nhục bộ tôi lo ăn kim bao lại chào xe đèn chào sam chúc sai đeo vào nè bữa nay gần về đi ơi ơi าได้ทิมๆนะเนี่ยถมนี่ได้ทิมๆเอาเอานี่ปะเพือน,น,น,นะเอานี้จะบปอยให้ปะนะหมุดมุดคบขอบตาเพิ่นวันตาบว,ว่มวันอื้ย <c oughs> <c oughs>

คนเดียวแบบใครอะอือีกีวายให้ทีอาลองเพลงเนี่ยอาเต้นเต้นเนี่เต้นเพลงเนี่ยนี่อ้าเต้นเพลงนันเห็นแม่เบิ้งดูแม่เอาน้าพอแล้วโอ้พอแล้วน้าะพอแล้วมันเทียบบ่ได้นะเสือผ่าเปียกบ่ได้ Ui. Cái này. Sụt mục. ui ui ui. Heo heo. Heo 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 cứ đút mơ. Đợt mơ. <laughs> phụng một cái bác mà Chị em tàn thường như đi nhau ở đây phụ nắm nắm rồi Nhìn phụ bạn hết Ui <laughs> Ok, sẽ bà đi ba đúng này Lai ba đúng con đấy Về đây ừ. mấy Sẽ bà đi bố Sẽ bà đi đấy mấy นี rates, ch, so ่ด so ouais. ูตงคอเด้อปุ๊ดลงไปนลยหางคอใครดอกนองดดดโมติอกัดหน่ำาเห็นแดงลูกดะเอ้าอร่อยแซบบอโอ้แซบแงงอ่ะแงงอ่อแซบน้ำชช่น้ำใช่ิยนิด่อยอีก เดีจะเปียกได้ดูเ้ยโอ้โหห่านห่านกินนะบายบายไป,ปด,นดไปไปูนี่ยบายบายเดี๋ยเช้าเช้ายังมาพคนนี้ไปยิงนะวอเตอรบ่แบบพกตัวปลูกไวตอนยังไม่อดับไฟพอเราพักเอา อันกละเพ้ากระเพ้าก็เอาพักเป็นก็เอาเงยขึ้นก็เขาบอกใส่ห้างค่ะไปเขาใส่ห้างพักเป็นใส่ห้างแล้วพออีตู่ก็ใส่ห้างอ่ะมันเท้องดง่ายกว่าพี่อตูกบบี่ันเยว่อะโอเคเห็นแล้วพอมันแบบว่าของปีนี่ยุ่แต่หากแบบเหมือนมันขยันดี มันแบบหมุดขึ้นเด้มุดขึ้นไปใช้ห้างไอ้เนี้ยไข่ใ,ใช้แบบใบอย่างมาไหนมันนี่มปุ้ะผ้าละผ้าเาเสกติดเดติดหรอเสียบงานอันนี้มันปลูกง,ง่ายเนี่ยเอาเฉพาะงานก็ได้อืการเอาเชือญงานนี่เนี่ยมาปลูกนะติดสวยะเอาเปงานเสียบิดกไดได็ได้เด้ปะเนี่ยนบ่หนงมันกรแตกน้่างตอนนั้นกระทักเอาเือนตัวมาปลูกที่ขึ้นนะอือจได้เนี่ย ตอนนั้นกะซื้อกิมเพอเนาะวันนี้คัทเต้า์หายมาแบบนี้ละวันนี้ก็ได้ไปปักไม้ปักดินซื้อได้ไข่กันนะเห็นมันงามเลยในไข่น้ำกระโปรงเลยนี่เมนูเห็นน้กล่องทราเลยเห็นวะอ่าเพรากระทั่งกองทรายขึ้นตู่คนแรกว่าปลูกมิจิติสชอบเอามากดต้นขึ้นหยานยุดิหยานี่เนี่ยหยาทวดนี่เนี่ยเอาปลูกเอาเป็น ในเฮื่อนหัวดีบรปเอูอไปปลูกหลายเนาะเขื่อนปลูกได้ใชาเว่นะเราปลูกได้เนาะเป็นปลาอยู่นะลูกเราได้สิเป็นยัง ยังวายงหมดตบ่มันมีหักติดเห็นมาอยู่เห็ดแบบปลูกอะคือบ่อยากไร่ไงแมนอย่านั่นะมน <laughs> นงมาชามหลังตัวนียตัวนี้เลยยังไมยังแม,ม่นบ<ด>เออ่เออเฮ้ยอย่านาั่งแค่บ่ได้ไปน้เด้อ<ด>นี่อย่านั่งจัอตลงมาปลูกไว้ไร้เพอเพื่อนมันเหน็บบามีหัวมียังเกือบคือบัวชายเธอ ไม่ใช่เกิดบรอกละเน่นเปืือนนะปะปะไม่ไปนะปะาอออมกบออมยังก็แ่บได้ฝังอีเดอร์โอ้โหอุ้มอมอหอมกบในหอมกกุ้มแล้วอ네ุ้มไปใช่นะอุ้มไปใช่แม่วัดไปใช้ได้ลูกแมเอาเขทุไปหมุนไปเอาแล้วมาต้องไปเลยไปันเนาะเอาไปงทบงึง อาชูย้นชาชูไเอ็นชาชูเลอาชูยืนหัวบ่ออนี่หัวเตยใช่เหตุใดเละโ่งเลยอันนี้น้ำเงินี่แหล่จะปลูกหอยงาม่เี่ันเป็นยูงนะกุ้มอันนี้เขาเรียกว่าไอีเด้อยู่ไทยคนห้องไี้ไหนก่อนสพูสพู แซวสักู่อ้าบุ๋ย้พักอีกเลยพอี้นาลวพัอีกล่่าเขตเงินนะเชือเงนต่างกันลำไยอาบุยปลูกแม่มาวบ่นบ่มาลงมาบไหนลงได้ลงอุ้มลงได้พงมาลงนี่ยไปตกเนี่หวานหัวเือ ồi lại hồi sửa thấy, đi con nào mua cụ, ba điếc sáp điếc chim. à, này vợ. đây chị đây, phải đúng má. no. ào. ngồi yên nào. phải này đấy ba đấy cả. ba cả đứa. anh nè. đi nằm nè. ơ. หายอยู่ดิอยัาบ่ลืมเด็กใจเออไปไม่ทำเลยขียะเนไปพริอยี้ดีอยากลงมาน้าีกแม่ขียะบอกีาไปไป้าุงก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายอ้าวอบายดีงามงาก่อนจ้ะบายดีไจุ๊บจุจุ๊บจุ๊บกันนะบังกล้องไหนก้อนเนาะตกและฮะสิเจ๊บได้ดูไปฮะ เอ๊น้ำปลาลงเนาะลงไปก่อนนะคักันคลิปน้านี่สบายดีเด้อบ๊ายบายอีนายอีไนายโอเคอีายแม่ก็ก็ขโมยห็นงูขมยนะแม่อาจจอาปาอาปาดแม่อาปาอื จะเห็นงงสาวเหอให้ขัาวห่านถาดเลยเด้อข่าวหื่อนานมาทำยันมาได้ปลูกลูกอ่ะโดยอยู่เด้ออยู่ไว้ดูหาหยู่ไเด้อโดยดูด้วยนเด้อเอานมอยวน้ไดลูกค้าค่ะวาขายมไปเช้าเด้อน่าเไปดูข่าววเจ๊บกยังเธอจะไปใช้ใช้จะไปปลูกักใช่ ดยเมื่อปลูกในก่อนน่ะเมื่อปลูกใเดินก่อนเด้อเมื่ลูกก่อนเดินเดินไม่ขึ้นเลน่ะเดินเลยไม่รากชาที่เมื่อปลูกพักในเห็นเน่เน่เนี่เผาห่านให้สาวเด้อโอเคบาลุกเออที่แหละชาวพิชาวาองเข่าใจ ตาลเคันกกระเลลงมาเดี๋ลงมาลงมาลงลไหมไปายนะยเด้อสบายดีเด้อเจเงินบึนบอยู่ในหลังจัตรนี่้ากันยังได้เหาะหำเ้ยไอ้บัวทอนั่นน่ะซื่อให้เดินรถไว้บดีข้างหลังอีกอ้าเนียตัดหนาลบบนนาทีอนนี้ตัดเถอะมาไปเด่ตัดหนา่อนอีเ 拜拜拜拜拜。